จ๊ะเอ๋ <laughs> ตกใจบ่ <laughs> สวัสดีจ้ะ เพื่อนๆ พี่น้องทุกคู่ทุกคน FC ทั้งหลาย เป็นที่รักของยาย sisi มาจ้ะ ที่บ่ได้กินข้าวให้พี่น้องเบิ่งได้มื้อนี้ แต่ยาย sisi สิมาเฮ็ดหยังฮู้บ่ มาทายกันสิ เต้วเต้ว <laughs> กล้วยหวีเดียว ปลายหวีเหี่ยว <laughs> สุกสุกงอมงอม ยาย sisi สิมาเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้ะ พี่น้องเพื่อนๆ จ้ะ มาทำกันเลยจ้ะ เห็นบ่ กล้วยงอมๆ เสียดายจ้ะ เฮาสิไปหาเสียเงินถิ่มก็บ่แม่นแนวเนาะ เฮาก็เลยมาดัดแปลงเป็นของหวานดีกว่าจ้ะ มาทำการเลยจ้ะ นี่จ้ะ กล้วยยาย sisi ก็หั่นออกมาแล้วจ้ะ เฮามาทำการต่อเลยจ้ะ มาพี่น้องต่อกันจ้ะ นี่ก็มะพร้าวกะทิอยู่นี่จ้ะ มาแกะกันเลย ยาย sisi เติมเกลือไปหน่อยนึงด้วยจ้ะเพื่อนๆ เติมเกลือนิดหน่อยจ้ะ เจียวไฟอ่อนๆ นะจ๊ะ เจียวกะทิไฟอ่อนๆ จ้ะ นี่ก็น้ำตาลปี๊บเราก็มีแล้วจ้ะ บ่ น้ำตาลจ้ะ หลังจากที่เฮากวนกะทิมาไฟอ่อนๆ สักพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ หอมแล้วจ้ะ หอมแล้ว ยาย sisi ก็สิเติมน้ำตาลปี๊บไปจ้ะ ก้อนหนึ่งพอจ้ะ เจียวไป ซิมเบิ่งจ้ะว่ามักหวานมักจั่งใดจ้ะ แต่ยาย sisi บ่มักหวานดอก กล้วยหวานแล้วจ้ะ ซิมเนาะ พอดีแล้วจ้ะ นี่ง่ายๆ เอาก็กล้วยไปใส่ไปเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง กล้วยบวชชีของเราก็สุกออกมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ น่ากินไหมจ้า ตบมือให้หน่อยจ้า <laughs> เป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งหน้าตา กล้วยบวชชียาย sisi ออกมาแล้ว น่ากินบ่ <laughs> มาเด้อจ้ะ มากินนำกันเด้อ นี่ล่ะของแซ่บ มาพี่น้อง ชิมกันจ้ะ กล้วยบวชชียาย sisi เป็นไงบ้าง อู้ หอมพี่น้องเอ้ย หอมหอมหอม หอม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 มากเลย จักถ้วยบ่จ้า <laughs> มาจ้า มาชิมชิมชิม ชิมก่อนเด้อ ฮ้อนๆ มาพี่น้องมา เป่าก่อนเด้อมันฮ้อน แซ่บพี่น้อง แซ่บจ้ะ แซ่บ หวานหอมฮ้อนๆจ้ะ แซ่บ แซ่บ หอมกะทิพี่น้อง หอมกะทิกับหอมมันน้ำตาลปี๊บ ฮ้อนๆแซ่บจ้ะ เพิ่มความอ้วน <laughs> แซ่บจ้ะ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง แซ่บ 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 หมดถ้วยหนึ่ง เกลี้ยงตับแล้ว <laughs> แซ่บ <laughs> มึงดูเผื่อพี่น้อง เอาจักถ้วยบ่ <laughs> จักถ้วยบ่ จักถ้วยบ่ <laughs> ถ้ามีละจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ อยากกลับไปเฮ็ดกินจ้ะ พี่น้องจ้ะ เบิ่งยาย sisi แล้วก็ขอให้กินข้าวแซ่บๆ กินของหวานพร้อมเด้อจ้ะ นั่นล่ะ เฮ็ดแต่กับข้าวให้พี่น้องเบิ่งหลาย เฮ็ดของหวานให้พี่น้องเบิ่งแหน่ แม่นบ่ เปลี่ยน <laughs> ส่ำนี้ล่ะ เบิ่งยาย sisi แล้วขอมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง กล้วยน่ะ คันซื้อมาแล้วกินบ่เบิดก็อย่าไปถิ่มจ้ะ ดัดแปลงมาเฮ็ดกล้วยบวชชี แซ่บ ยกโป้แถมก้อยเลยเบิดถ้วยหนึ่งแล้ว <laughs> ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ขอบคุณที่พี่น้องเพื่อนๆ FC ทั้งหลายมาติดตามชมเด้อจ้ะ ชีวิตบ้านๆของยาย sisi ในฝรั่งเศส นั่นล่ะ ตามนี้ รักน้อยๆ ขอให้นานๆ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย ไปหามากินนะจ๊ะ <laughs> แซ่บๆจ้ะ บ๊ายบาย พี่น้องจ๋า <laughs> อย่าฟ้าว <laughs> เฮ็ดคลิปของหวานแล้ว ลูกสาวเพิ่งจะส่งข้อความมาบอกว่า ยาย sisi ไปตรวจโควิดมื้อเช้านี่จ้ะ นั่นล่ะ ผลออกมาแล้ว ยาย sisi บ่ติดโควิด <laughs> สิได้ไปทำงานจ้ะพี่น้องจ้า ให้กำลังใจยาย sisi แหน่เด้อจ้า นี่ละ ก็สิได้ไปเฮ็ดงานวันจันทร์จ้ะ ผลออกมาแล้ว บ่ติดโควิด <laughs> ให้กำลังใจยาย sisi นะจ๊ะเพื่อนๆ รักยาย sisi ก็รักให้นานๆ อย่าทิ้งไปไหนนะจ๊ะ ยาย sisi ไปลอยเฮ็ดงานก็สิลอยมาเฮ็ดคลิปสั้นๆ อีหยังให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้ะ ส่ำนี้ล่ะ มารายงาน พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ